สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน มีตำมักหุ่งบ่ ตำซั่วบ่ ตำซั่วแล้วก็ก้อยเนื้อเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อกินนำกันพี่น้อง กินข้าวยามแลง กินข้าวอยู่ห้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อสสบายดีพี่น้อง มากินกินข้าวยำแรงรอบสอง
เจ็บแข้วพี่น้องกินหยังก็สิยาก
สั่งก้อยเนื้อมากินกับ แล้วก็ตำแล้วก็
เส้นหมูซีหมูบ่มี
บ่มี แล้ว มีข้าวเหนียวนำ อืม อื้อหือ
มีตะเกียบเนาะ
มาแล้วขึ้นยากพี่น้อง อยากเผ็ดเผ็ด
เจ็บแข้วมันกินหยังก็ยาก
มือผักแพรว
ใช้มือพี่น้อง ใช้ส้อมบ่ถนัดขออนุญาตใช้มือ มันก็สิลำบากเนาะเจ็บแข้ว บ่ลุ้นกินเนาะ
นี่ตำ ตำซั่วพี่น้อง
อืม
ตำซั่วขนมจีนใส่ใส่มะละกอ
กินสองคนเนาะ
มีลูกโดดนำ กะหล่ำ
เคี้ยวข้าวก็ยากเนาะเอ้ย เคี้ยวข้าวข้าวบ่เคย อืม
เผ็ด ลำเดียว ดูเรื่อง มาต่อคลิปสองกันต่อพี่น้อง กินข้าวกันเนี่ย คลิปแรกกินส้มโอ ข้าวเหนียวห่อสิบบาท
ขออภัยบางคนบ่กินดิบด้วยพี่น้อง เผ็ดนะ เนื้อเผ็ด
น้ำพี่จากับพี่เติมน้ำเย็นไหม
ๆอืม มันก็ปิดใบลง
ครับ ไปธุระเอาข้างนอก
เขาบอกเลย ซื้อน้ำแข็งมาเลยจ้ะเดี๋ยวซื้อมา เผ็ด อืม
อืม มงน้อยพี่น้องขอโทษอภัยนะเด้อ กินเผ็ด
อยากให้มึง
มันก็มันก็ได้ เดี๋ยวขอหน้าเดี๋ยวพี่น้องนะ
ผ้าแพรแล้ว ตำกระเพชรก้อยกระเพชร
กลางเพชรสองหน่วยแล้วรู้เรื่องแล้ว
เออเนี่ย
พรุ่งนี้ก็สู้งานต่อ
อืม
วันนี้หยุดแล้วไปไปต่อบัตร
ได้หมูทอดบ่ได้เนาะ
หมดแล้ว
บ่เคยเพื่อ
กระเทียม
เพชร เพชรหอนท้องกินเต็ก
เปรี้ยวนี่กับเผ็ดกูแห้งเลย
อืม
ใบเปรี้ยว
ไม่หอนท้องอ่ะ
มันอยากจะเจอเส้นของแข็งกัน
แล้วพายเนาะ
เอาไป
งอแล้วปิดหาง
แต่ที่เขา
อืม คือน้ำ
เผ็ดลาย
คือน้ำจิ้มมากินนะ น้ำจิ้มกับบ่มี
เผ็ดลายเลยพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำก็เหี่ยวแล้วเอาให้มา
อืม
บ่าว จินนะก็เป็นคนชอบกินดิบไปแล้วพี่น้อง แต่สุกก็บ่ค่อยได้กินดอกครับ ขอขอโทษขออภัยคนที่ว่ากินดิบเด้อ
ส้มตำกินให้หมดนะ เผ็ดแล้ว อืมข้าวเหนียว
กินอิ่มแล้วครับอาบน้ำนอนเนาะ ชีวิตนี้กินเพื่ออยู่ เผ็ด อืม
เพราะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องแล้ว
คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า